นี่นะเราจะมาซื้อปลานะปลาหมอเทศนะครับ ไปเลี้ยงนะครับ
เอานี่เด้อนี่เด้ออันนี้ เพื่อให้
ครับครับครับ
ประมาณ 50 ตู้เนี่ยล่ะ
ตัวนี้ปลาอย่างปลานิ่นเนาะ
เออปลานี่
ปลานิ่นปลานิ่นในบ่อนี่มีอยู่บ่
นี่
ปลานิ่นตัวจะบาทครับ
ปลานี่มันก็มีสองราคาไอ้80 ตังค์กับต้นละบาท
80 ตังค์กับตัวละบาทตัวรุ่นนี้ตัวเท่าไหร่นี่รุ่นนี้
รุ่นนั้นต้นละบาท
นี่ปลานี่ตัวละบาท ตัวนี้ดุกยักษ์ดุกเอ้ยครับนี่
โบ โอ้ลูกไส้
โอ้
ลูกไส้แล้วอาจจะ ต้องบึ้งลายมัน
เอาเบิ่งลายมัน
เออเจ้าเบิ้งตาดีเจ้าเบิ้ง
เบิ่งบ่เป็นแล้วครับผมโมเมนเซียนป่าต้องถาม
น่าสิเป็นปลาหยัก
ปลายักษ์โอปลาดุกยักษ์
เออนี่ตัวนี้แม่นอุ้ยเฮ้ยนี่
อ๋อตัวนี้ก็โอปลานิล
นี่เจ้าเบิ้งนี่มันเป็นลายนี่
อ๋อตัวนี้ปลาดุกอุ้ย
เป็น เออเป็นลายหางตะสั่งนะ
ตัวนี้ที่เป็นปลาดุกอุ้ยนี่ตัวละบาทหรือต้น2 บาทตัวนี้
อันนี้80 ตู้100
80ตัว100
เออ
อ๋อ แต่ว่าตัวนี้ปลาดุกอุ้ยนี่ตัวปลาดุกยักษ์นี่ตัวละบาท
ปลาดุกยักษ์นั่น ตัวละบาท เออ
นะครับ มองอะไร นานาพันธุ์ปลาจำหน่ายพันธุ์ปลาน้ำจืดโอ้ อยู่บ้านโพนประหลัดครับ บ้านโพนประหลัดเดี๋ยวมาเมืองบ่อเพิ่นครับ ตัวนี้ปลานี่ปลาเข็งปลาหมอ
เออ
ตัวนี้ถึงเราพันตัวเนาะหลายกว่าพันตัวนี่
ฮะ
ถ้าคนมาซื้อก็ยังมาซื้อได้เนาะนี่
ได้
ได้หลายถุงเนาะหลายร้อยอยู่
เออประมาณ
ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่
พันก็กลัวเนี่ย
พันกว่าๆก็ได้หลายถุง
เออตัวนั้น80 ตังค์
อ๋อ80 ตังค์
เออกับพ่อๆกันกับตัวนั้น
พอๆกันเนาะ
มันน้อยกว่าน้อยหนึ่ง
แม่นว่าตักมาให้ผม
น้อยกว่าน้อยหนึ่ง
มันยังคาใจอยู่ยังคาใจอยู่
มันน้อยกว่าน้อยหนึ่งตัวนั้นมัน
อ๋อ ตัวนี้
มันก็สิมีล่ะบางโต้ซ้ำกัน
ตัว แม่น บางโตสำคัญเออ
เออ นี่ปลาบ่อนั้นมันเสียรุ่นนี่
เออแน่แน่แม่นแปดนี่
นี่มันก็คือว่าล่ะมันคัดมันก็รอด
อืม ใส่
เออ
อยู่นี่300ตัวเลยนี่ เออ
ประมาณ350นี่ล่ะ
โอ้แถมให้
ค่อยเทียมไปประมาณ50 ตัว
อ๋อ ปลาเข็งปลาหมอ
ปลา เออปลาหมอแปลงเพศเขาเอิ้น
ปลาหมอแปลงเพศ
อันนี้ปลาหมอกระเทย
อืม อืม
ถ้าเราภาษาตะเฮา
อืม
แบบว่าให้ ฮอร์โมนแปลงเพศ
อืมไก่ไล่หน้าส่วนผสมเนาะ
เออมันก็คล้ายๆนี่ล่ะ ก็เฮ็ดยากย้อนน้ำนี่ล่ะ
ฟังนี่อีหยังไงนี่
อันนี้มันเป็นบ่อพักน้ำ
ก็บ่พักน้ำ
เออ
อ๋อ
บ่อพักน้ำ
ก็มีคงมีกล้วยมีกินอีหยังปลูกข้าวที่กิน
ที่ปลูกมะพร้าวกล้วยมัน ดิน จังซี่มันบ่หารฉีดยาแล้วก็มันบ่งาม
อ๋อ ตัวนี้บ่อปลาหยังครับนี่ ตัวนี้ นี่ นี่ นี่
ตัวนี้แม่พันธุ์ปลารวม
โอ้ แม่พันธุ์ปลารวม
คือปลาทุกอย่าง เวลาถ้าเฮาเพาะกะสูบแยก
โอ้ สระไรสระแห่งนี้นี่
แต่อันนี้ปลานิล ตัวนี้ตัวละบาท
โอ้ ปลานิลตัวละบาท
เออ ตัวนี้ 80 ตังค์
ตัวนี้ 80 ตังค์ โอ้
แต่ตัวนี้ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ทับทิมพ่นอยู่ แต่ตัวนั้น
ประมาณจักไร่ 5 ไร่พุ่น
ตามโฉนดมันก็ 4 ไร่
4 ไร่ โอ้
ตัวนี้ปลานิล ตัวนั้นตะเพียน ตัวนี้ปลาหมอ
นิล ตะเพียน
แต่ตัวนั้นแม่พันธุ์ตัว ตัวบ่อน้อยสุด ปลาดุก
เลี้ยงปลาอย่างเดียวตัวนี้
เออ เฮ็ดปลา แต่ตัวนี้ปลาเข็ง
ตัวนี้ปลาเข็งเนาะ
เออ อากาศรุ่น
รุ่นใหญ่เห็นบ่นี่
บ่ทันครบฮอร์โมน
อ๋อ
กะมันก็ใหญ่เติบอยู่
บัดนี้สิ
นี่มันก็รุ่นนี้
อ๋อ หมายถึงรุ่นนี้
เออ แต่ว่าปลานี่มันยังบ่ทันครบ
อ๋อ เวลาจะเอาก็เอาผ้าเขียวสอดเอา
อันนี้ครับ
ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่ว่านะครับ ที่ให้ข้อมูล แล้วก็พาย่างชมนะครับ บ่อปลาหรือสระปลานะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ถ้าใครสนใจสิซื้อปลาไปเลี้ยงนะครับ ปลาดุกอุย ปลาดุกยักษ์ ปลาตะเพียน ปลานิลนะครับ ก็นานาพันธุ์ปลานะครับ บ้านโพนปลัดนะครับ อยู่ฝั่งขวามือทางไปทางขุนหาญนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ถ้ามีข้อมูลอีหยังดีๆ ก็สินำเสนอ ขอบคุณครับผม